สวัสดีครับอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งได้รับเป็นพิธีกรนะฮะในงานวันปัจฉิมนะครับเดี๋ยวจะมาถามนะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ และก็ครูบาอาจารย์นะครับ มีอะไรจะบอกกับให้นักเรียนที่จบม.3 ปีนี้บ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไล่ถามกันว่าความรู้สึกของรุ่นพี่ และครูแล้วก็ เจ้าตัวที่จบเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ เราไปถามคนแรกเลยนะครับ ถามคนแรกเลย รู้สึกไงบ้างกับการจบวันนี้รู้สึกไงบ้าง
นี่รู้สึกหิวข้าวมากเลยครับ
เอามีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกว่ามีอะไรจะบอก
ก็รู้สึกหิวข้าวจริงครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
นะครับรู้สึกยังไงบ้างกับปีนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมีอะไรจะบอกบ้างมีอะไรจะบอกไหม
คิดถึงโรงเรียนนี้ค่ะ
ยังไงมีความรู้สึกยังไงบ้างจบปีนี้
มีความรู้สึกที่แบบรู้สึกว่า ไม่อยากจะจบอะครับ
ไม่อยากจะจบ
อยากจะเรียนครูสอนอีกครับเพราะครูสอนขี้โม้เก่งสุดๆครับเวลาเรียนครับ
ถามคนนี้บ้างสุรเดช เป็นไงบ้างความรู้สึกปีนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับ ฝากบอกให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ จะได้จบเหมือนรุ่นพี่ครับ
อะไรดีอ่ะ
ประกันเรียนดีด้วย
ครับ ผม มีความตื้นตันใจครับที่แบบได้จบจากตรงนี้ครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนการสอนที่ดีมากครับ ผมได้เปิดโลกกว้างไม่เหมือนโรงเรียนเก่าที่ผมเคยเรียนมาครับ เพราะว่าโรงเรียนเก่าของผมเนี่ย มีแต่มต้นครับ ไม่มีมปลายครับ โรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กบนดอยครับ
มีอะไรบอกรุ่นน้องไหม
อยากจะบอกรุ่นน้องว่าตั้งใจเรียนดีๆนะครับ อย่างเช่นห้องหนึ่งก็ควรเรียน พวกวิทยาศาสตร์ชีวะไว้เยอะๆครับ เพราะว่า บอกตรงๆว่าข้อสอบแกะแพดยากมากครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปถามกลุ่มนี้บ้าง มีอะไรจะบอก มีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า จะจบแล้วค่ะ
จบแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะครู
ตื่นเต้นมาก
เต้นมากเลย
มีอะไรจะบอก
เสียใจมากเสียใจมาก พรุ่งนี้จะไม่ร้องไห้ค่ะ
วันนี้จะร้องไห้ รอดูนะ
ร้องวันนี้แล้ว
รอดูรอดู
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับผม เรียนมาตั้ง 3 ปีครับ กว่าจะจบก็ มางานปัจฉิมนิเทศของรุ่นพวกผมด้วยนะครับ
มีอะไรบอกรุ่นน้องไหม
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของโรงเรียนบ้านเทิดไทยครับผม
ขอถามหน่อย มีความบอกความรู้สึกอะไร จบไปนี้ อายหน่อย เอามามีอะไรบอกความรู้สึกบ้าง
เต้นค่ะครูจะจบแล้วครู
ตื่นเต้น มีอะไรบอกกับมนไหม
บอกกันสองคนได้แล้วครู
โอเคโอเคมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เฉยๆครับผม
นะ
เฉยๆครับ ก็ถ้าวันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะตื่นเต้นครับ
โอเคโอเค พิมพ์การ ถามหน่อย มีความรู้สึกยังไงบ้าง ไว้ก่อน อย่าอายอ่ะบอลรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง เร็ว โอ้โห อายขนาดนั้นเลย เร็ว โอ้ นี่มาถามสัมภาษณ์มีอะไรจะบอกให้รุ่นพี่ไหม
จบเร็วแล้วนะครับยินดีด้วย
เอาเลยบอกว่า
ติดมหาลัยด้วย
จบแล้วจบแล้วนะครับ
จบแล้วนะครับโอเค
มีอะไรบอกรุ่นพี่บ้าง
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ถามสุดหล่อคนนี้บ้าง มีอะไรจะบอกรุ่นพี่บ้าง
ไม่รู้จักใครเลยครับมีแต่รุ่นน้องครับม.3
น้องไม่มีฝากใครพิเศษไหม
ฝากถึงน้องยงยุทธนะครับ
น้องยงยุทธ
น้องยงยุทธก็อย่าติดรอติดศูนย์นะครับ
จบไหม
ไม่น่าจบครับ
ไม่น่าจบ ตอนนี้เราจะมาถามประธานโรงเรียนฝากบอกอะไรรุ่นพี่บ้าง
ก็ จบไปก็ขอให้โชคดีนะครับ
เนี่ย
ฝากถึงรุ่นพี่และรุ่นน้องทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับผม
ขอให้รุ่นพี่ทุกคนโชคดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาถามคุณครูคนนี้ครับครูประจำชั้นนะครูเพตตี้ครับ
อ้าวครูสอนว่าไงคะ
มีอะไรจะถามว่ามีอะไรจะบอกกับให้กับ นักเรียนที่จบปีนี้ครับ
อ๋ออยากบอกนักเรียนว่า สู้ๆนะคะ เพราะว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะยังไงก็ขอให้ม.3 ม.6 สู้ๆค่ะ
สู้ๆไหมคะ
สู้ๆไหมคะสู้ค่ะ
<laughs>
แล้วเจอกันค่ะ
นี่ครูครับ มีอะไรจะบอกนักเรียนม.3 6ปีนี้บ้างครับ
ครับก็จบแล้วนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความรักครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอให้นักเรียนที่จบไปนะคะไม่ว่าจะเป็นม.3 นะคะหรือว่าม.6 นะคะก็ขอให้ได้เรียนต่อในโรงเรียนที่หวังไว้นะคะแล้วก็ขอให้มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีนะคะเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูแล้วก็ของสังคมตลอดไปค่ะ
คุณครูมีอะไรจะบอกนักเรียนที่จบปีนี้ไหม
ขอให้โชคดีนะคะ แค่นี้ค่ะ
มีอะไรจะบอกนักเรียนที่จบปีนี้ไหมครับ บอกไหนบอกไหน
ฮะใจะเย็นค่ะยังไม่ถึงเวลา
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้วเหรอก็ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะครับ
นี่เราจะถามครูปุ๋ยบ้างนะครับ ครูปุ๋ยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไร บอกความรู้สึกนักเรียนที่จบปีนี้บ้าง
อ๋อ วันนี้ก็ เป็นปีที่พิเศษนิดนึงนะคะ นักเรียนจบครูก็จบด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไปปฏิบัติราชการที่ใหม่นะคะ ก็ อยู่ที่นี่มา 3 ปีกว่าแล้วก็รู้สึกผูกพันนะคะ เด็กๆที่นี่ก็น่ารักเนาะ น่ารักทุกคนเลย ถึงแม้ว่าก็จะดื้อบ้างก็ดื้อตามภาษาของเขาอะนะคะ แต่ก็ไม่มีใครที่แบบ ร้ายจนเกินที่เราจะควบคุมได้นะคะ ก็รู้สึก ใจหายนะคะ <laughs> แต่ก็ดีใจที่เด็กๆที่ จะจบแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเรียนต่อหรือว่าทำงานนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราถามครูโอ๊ตครับครูโอ๊ตครับ ขอถามหน่อยฮะ
เอาได้อัดเหรอ
อะไรฮะมีอะไรจะฝากบอกให้กับนักเรียนที่จะจบปีนี้ครับ
ก็ภูมิใจ มากๆนะครับ เห็นมาตั้งแต่อยู่ม.1 ม.2 ตอนนี้จะจบกันหมดละอย่างเงี้ยครับ ก็ใจหายเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ดีใจภูมิใจนะครับ ที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้สู้ๆครับ สู้ต่อไป
ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ จงประสบความสำเร็จในชีวิตเรียนมหาลัยก็ขอให้ได้สาวสวยๆบ่าวหล่อๆนะครับ ครับมีแค่นี้ครับผม
คุณแม่ครับแม่คนสงกรานต์ครับ ฝากถึงลูกศิษย์จบปีนี้บ้างครับ มีอะไรฝากถามบอกบ้าง
ถามไลน์ถามไลน์ถามไลน์
อวยพรอวยพรอวยพรให้ลูกศิษย์จบปีนี้
อ๋ออวยพรขอให้ลูกศิษย์ ตั้งใจเรียน ให้เฮงๆ ฟังครูบาอาจารย์ สั่งสอน ขอให้เป็นคนดีตลอดไป
ตอนนี้เราเจอคุณครูนะคุณครูเป้าครับคุณครูเป้าครับ มีอะไรจะฝากถามถึงลูกศิษย์บ้างครับ
อ๋อ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ มีอนาคตที่ดีนะครับ กับชีวิตภายข้างหน้านะครับ กลับมาก็คิดถึงคุณครูทุกท่านนะครับเนาะคุณครูทุกท่านก็รักและคิดถึงลูกศิษย์เหมือนกันนะครับเนาะก็จบไปก็อย่าลืมคณะครูนะครับ ลืมคุณครูพิรเศษนะครับครูพิรเศษนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเจอคุณครูนะครับนะคุณครูดำรงนะครับ คุณดำรงครับขอถามหน่อย มีอะไรอยากฝากถามให้นักเรียนบ้างครับ
ครับสำหรับครูนะครับนักเรียนม.3 และม.6 นะครับก็เป็นรุ่นที่ได้สอนเหมือนกันนะครับก็ครูก็นักเรียนจบการศึกษาแล้วนะครับครูก็ขอฝากนักเรียนในเรื่องของ การทำความดีนะครับการทำความดีถึงแม้คนอื่นไม่เห็นนะครับ ก็คือเทวดาฟ้าดินเขาเห็นนะครับความดีมันก็จะอยู่กับตัวเรานะครับแล้วก็จะคงอยู่ตลอดไปนะครับครูก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่นักเรียนม.3 ม.6 ทุกคนนะครับที่จบการศึกษาในปีนี้ครับสำหรับครูก็มีเรื่องฝากนักเรียนครับแค่นี้ครับ
ตอนนี้เราเห็นคุณครูธนทรัพย์นะครับเราไปสอบถามครูธนทรัพย์กันครับ คุณครูธนทรัพย์ครับ ก็อยากถามความรู้สึกนะครับระหว่างนักเรียนจบปีนี้นะครับ
ครับก็สำหรับความรู้สึกของนักเรียนที่จบปีนี้นะครับครูก็รู้สึก ดีใจนะครับครูก็เหมือนนะครับเรือจ้างลำหนึ่งนะครับที่ได้พายนักเรียนข้ามสู่ฝั่งฝันนะครับก็หวังว่า นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอให้นะครับนักเรียนเนี่ยนะครับได้กลับมานะครับเยี่ยมเยือนนะครับโรงเรียนของเราบ้างนะครับมาดูเสาธงนะครับความทรงจำดีๆนะครับที่เสาธงของเรานะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดี
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับในงานปัจฉิมวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็คุณหนึ่งก็ได้ถ่าย ได้รับเป็นหน้าที่พิธีกรวันนี้แล้วนะครับก็ได้คำคมจากคุณครูจากความรู้สึกของรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็กับนักเรียนที่จบนะครับสำหรับคุณหนึ่งก็ขอให้ นักเรียนที่จบปีนี้นะครับ ก็ตั้งใจนะครับ เอาคำคมคุณหนึ่งไปใช้ได้นะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราคิดจะทำมันทำได้อยู่แล้วครับ เชื่อครูครับลองทำดูครับต้องทำก่อน มันต้องได้ครับ ไม่มากก็น้อยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ กับ ความถามความรู้สึกก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันปัจฉิมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยินดีด้วยโชคดีนะครับ ฉากไม่รู้ตัวครับ ตึงหน้าตึงตาก่อนนะครับ นี่ครับ ตึงหน้าตึงตาก่อน หน้าตาต้องมาก่อนครับ โอเค ไม่ตั้งใจ
ครูไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่เอาครูไม่พูด
ไม่ได้ผมขอนึกก่อน
2 3 4
ฝากถึงรุ่นพี่และรุ่นน้องทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับผม
แค่นี้เลยครู
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างถามอะไร เร็ว รู้สึกไงบ้าง อาจารยา มานี่ก่อนมีอะไรจะฝากบอกใครบ้าง มีอะไร ฝากบอกรุ่นพี่หน่อย อวยพรหน่อยพรหน่อยพรหน่อย มาแล้วขอถามหน่อยครับ มีอะไรจะบอกให้กับรุ่นม.3 ม.6 จบปีนี้ครับ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
แค่นี้นะ ไปครับเราไม่ให้ไปไหนครับ
โอ๊ย
ถามสดๆเลยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มีอะไรจะบอกนักเรียนบ้างครับ
เดี๋ยวลงจากรถได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้ธรรมชาติดี คือบรรยากาศนะครับ ที่พรุ่งนี้นะครับเป็นวันปัจฉิมเอาไม่เป็น